สวัสดีครับผม chap honda นะครับวันนี้จะพามาชมรถอีกหนึ่งคันที่ว่างพร้อมส่งมอบในเดือนนี้เลยนะครับก็คือคันนี้เลยนะครับ City Turbo สี่ ประตูตัวท็อปรุ่น RS สีเทาเมทิเออรอยนะครับสีนี้ไม่ต้องเพิ่มราคารถ นะครับเดี๋ยวพามาดูว่าสำหรับในรุ่น RS เนี่ยมีการตกแต่งดีไซน์ที่สวยงามขนาดไหน แล้วก็ออปชันสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับในรุ่นนี้ก็จุดเด่นก็คือเป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์ RS นะครับตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ตัวไฟ Daytime ก็จะอยู่ในโคมของตัวไฟหน้าเลยนะครับมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับลายเป็น ห้า ก้านคู่สี two-tone แบบนี้นะครับก็สำหรับในตัวท็อปล้อแม็กก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับสำหรับตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยส่วนบริเวณเบ้ามือจับนะครับมีระบบ Keyless Go ให้ด้วยนะครับมีปุ่มยางสีดำตัวนี้นะครับเวลาจะล็อกรถหรือว่าปลดล็อกเนี่ยสามารถทำผ่านเบ้ามือจับตัวนี้ได้เลยนะไม่ต้องกดจากกุญแจก็ได้ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับการตกแต่งดีไซน์ภายในจะเป็นโทนสีดำแล้วก็มีด้ายเย็บสีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตในตัวรถมากขึ้นนะครับตัวเพดานด้านบนก็จะเป็นสีดำนะสำหรับรุ่น RS ด้านข้างก็จะมีปุ่มพับกระจกข้างนะครับกับแผงควบคุมต่างๆแป้นเหยียบเป็นแบบสปอร์ต สตาร์ทกระดับเครื่องก็ใช้กดปุ่มตัวนี้ได้เลย สำหรับพวงมาลัยนะครับด้านขวามืออันนี้เป็นตัว Cruise Control นะครับเอาไว้ล็อกความเร็วคงที่ อัตโนมัตินะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับสามารถล็อกความเร็วคงที่ได้เลยเอาไว้ใช้แบบทางต่างจังหวัดทางโล่งๆอย่างนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นปรับเกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงนะครับแล้วก็มีปุ่มรับวางสายโทรศัพท์เวลาเชื่อมบลูทูธ ถัดมานะครับตัวจอจะเป็นทัชสกรีนนะสามารถเล่นตัววิทยุบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยก็จะฉายภาพที่จอตรงนี้ปรับได้สามมุมมองนะครับมีช่อง ยู เอส บี สอง ช่อง Power Outlet หนึ่ง ช่องนะครับระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ คอนโซลตรงนี้ก็จะมีปุ่ม Econ Mode นะครับตัวนี้ก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะแต่เวลาใช้อัตราเร่งของรถก็จะน้อยลงด้วยเปิดปิดตอนไหนก็ได้ ตรงกลางมีพนักเท้าแขนให้นะครับแล้วก็สามารถเปิดออกมาได้ข้างในก็จะเป็นช่องเก็บของเพิ่มเติม สำหรับในรุ่น RS นะครับตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับวัสดุเป็นพิเศษเฉพาะรุ่นของเขาเลยนะครับหนังจะคล้ายๆตัวหนังกลับนะครับเพื่อให้เวลานั่งแล้วมันมีความกระชับมากขึ้นแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำได้นะครับเขาจะมีคันโยกอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็สามารถปรับโยกขึ้นโยกลงได้เลย มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มเติมให้อีกนิดหน่อยนะ สามารถวางของวางแก้วน้ำได้แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวช่องไฟสำรองให้อีกสองช่องนะครับสำหรับผู้โดยสารแถวหลัง เบาะตรงกลางอันนี้สามารถดึงออกมาได้นะครับข้างในก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำได้อีกสองแก้ว ได้ดูดีไซน์ช่วงท้ายของเขาบ้างนะครับ ตัว RS เนี่ยเสาอากาศครีบฉลามจะเป็นสีดำแล้วก็มีสปอยเลอร์แบบแนบสีดำแบบนี้มาให้ทุกคันเลยนะครับ ติดมาจากโรงงาน ด้านหลังมีโลโก้ RS ให้ด้วย แล้วก็ตัวกันชนหลังของเขาก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะครับ เฉพาะรุ่น RS เลย ตัวกล้องหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะฉายภาพจากกล้องตัวนี้ไปแสดงที่จอภายในรถนะครับ ปรับมุมมองได้ สาม ระดับ ส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยสำหรับ City สี่ ประตูก็ถือว่ามีพื้นที่ในการเก็บของที่กว้างมากนะครับ แล้วก็ตัวล้ออะไหล่สำรองเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถยกถาดตัวนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นล้อสำรองกับอุปกรณ์ในการเปลี่ยน มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับ City Turbo ก็แน่นอนเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ อัตราเร่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ แล้วก็สามารถประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลย ประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็มีตัวฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับสำหรับในรุ่นนี้
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ City Turbo รุ่น RS นะครับตัวท็อปสุดเลยของเครื่องยนต์ Turbo นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทางแฟนเพจหรือจะเป็น ไลน์ Official ก็ได้นะครับเป็น at sign แล้วก็ตามด้วย chap honda นะครับส่วนถ้าเกิดอยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับก็ติดตามได้ทาง Channel YouTube chap honda นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ